สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำงานในบทที่ สิบสอง คือการทำ 2D นะครับ อย่างแรกผมเปิด part มาก่อน สมมติว่าผมทำงานเสร็จแล้ว ผมต้องการที่จะทำลงกระดาษนะครับ 2D ก็มาที่ make drawing form นะครับ แล้วก็ไปเลือก เอ สี่ รูปแบบที่เราต้องการ อันนี้ผมชื่อว่ามจพนะครับ ของพระจอม อันนี้ผมแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมอ่า ต่อไปเราก็หยิบชิ้นงานออกมานะครับ อ่า หยิบ light มาก่อนนะครับ ลากลงมาแล้วปล่อย คลิก แล้วก็ อี เอส ซี นะครับ แล้วก็หยิบ ไอ เอส โอ ออกมานะครับ ชิ้น ไอ เอส โอ นี้เราจะเลือกเป็นตรงนี้นะครับ ให้เหมือนจริงนะครับ ชิ้นงานที่ลักษณะของเหมือนจริง นะครับ แล้วก็ move นิดนึง ให้ดูเป็นระเบียบหน่อย อันนี้เราก็จะเลือกให้มันเป็นเส้นข้างหลังนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็จะทำการกำหนดขนาดกันแล้วนะครับ ให้เรามาที่ annotation นะครับ กด model item จะเป็นการลดเวลามากเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก เราก็จะได้ขนาดคร่าวๆทั้งหมดนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ลบไปนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ลบไป เพราะเวลาเรากดขนาดออกมาบางทีมันมากเกินความจำเป็นนะครับ เราก็ลบทำการลบขนาดไปบ้าง วิธีการลบนะครับ เราก็ทำแค่ทำการกด delete นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น อ่า อันนี้ผมจะลบให้ทำให้เหมือนหนังสือนะครับชิ้นนี้ห้ามมีขนาดทั้งสิ้นนะครับ isometric เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ งานสามมิติเขาจะไม่โชว์ขนาดนะครับ ควรระวังด้วยนะครับเรื่องนี้ อ่า อ่า พอเราได้คร่าวๆขนาดคร่าวๆแล้วนะครับ แบบนี้เสร็จ แล้วเรามากำหนดขนาดเพิ่มเติมนะครับ กำหนดมุมตรงนี้นะครับ เป็น นะครับ สองเส้นนี้ แล้วก็ติ๊กถูก ติ๊กไป จากนั้นเราก็มากำหนดขนาด อ่า ลบคมนะครับ ลบคมนี่เราจะใช้คำสั่ง อ่า a node นะครับ a node อืม ชี้ที่ผิวนะครับ ผิวที่เราจะลบคมก็คือผิวนี้ อ่า แล้วเขียนคำว่า ลบ มุม สามมิลลิเมตรครับ อ่า จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอันนี้ถ้าเราไม่อยากให้มีเส้นใต้เราก็เอาออกนะครับ เอาออกได้หมด อืม โอเคนะครับ มันสามารถปรับแต่งได้เสมอนะครับ ขีดเส้นใต้อะไรก็ปรับได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ อืม ติ๊กถูก จากนั้นก็ ฝั่งทางซ้ายนี่เรากำหนดขนาดเรียบร้อยแล้วครับ ตามหนังสือ ส่วนฝั่งทางขวานะครับ เราก็กำหนด ตรงรูนี้เราจะใช้คำสั่ง นี่นะครับ โฮ ไอ้รูข้างบนนะครับ ใช้คำสั่งโฮนะครับ แล้วชี้ไปที่ เอ่อ รูเกลียวนะครับ ตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็เอากรอบขึ้นมา จากนั้น อ่า อืม พอได้ อ่า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นข้างบนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กำหนดส่วนอื่นนะครับ ก็ ถ้าเป็นมุมพวกนี้เราจะใช้คำสั่ง หรือว่าเป็นงานวงกลมเราก็จะใช้สมาร์ทปกตินะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ รัศมีหก อ่า ตามหนังสือเลยนะครับ ตรงนี้รัศมีสิบห้านะครับ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราคลิก เส้นผิดมันก็จะกำหนดขนาดวงกลมผิดนะครับ อืม ควรคำนึงถึงงานที่เราเคยทำไปนะครับ อ่า แล้วก็ขนาดความกว้างของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับ ที่เหลือก็เป็นความยาวศูนย์กลาง ห่างจากศูนย์กลางนี้ อ่าประทานประทานโทษนะครับ ก่อนที่จะกำหนดเส้นศูนย์กลาง เราก็ต้องกำหนดเส้น center line ของชิ้นงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราควรกำหนดให้ถูกต้องนะครับ อืม นี่นะครับ center line ของชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ อืม ชิ้นนี้ก็มี center line นะครับ จะอยู่ระหว่างสองเส้นนี้นะครับ อ่า แล้วติ๊กถูกไปนะครับ จากนั้นเรามาที่คำสั่งนี้นะครับ คลิกที่วงกลมวงใดวงหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว ด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็ติ๊กถูกไปครับ นี่นะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเส้นนี้ กับเส้นนี้นะครับ ที่เราทำมา อ่ะ แล้วก็เสร็จ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นงาน ภาพ สองD ของ ช่วง ภาพ สองD ของ ก้านถีบขวาแล้วนะครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ